โอเคครับศิลปินสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อภัณฑิรากำเหนิดโทนค่ะ ชื่อเล่นชื่อตะหลิวค่ะ
ครับผมตอนนี้เป็นยังเป็นศิลปินเต็มเวลาไหมอิสระหรืออะไรอย่าง
เป็นศิลปินอิสระค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็อยู่ในนิทรรศการอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
วันนี้เราอยู่ที่ Joyman Gallery นะคะ แล้วก็อยู่กับนิทรรศการซ่อนค่ะ Conceal
ครับผม โอเคนิทรรศการนี้เล่า concept นิดนึงซ่อนอะไรอะไรยังไง
นิทรรศการซ่อนนะคะ จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับเป็นภาพวาดเกี่ยวกับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะ ผ่านการเล่าเรื่องผ่าน ตัวละครที่เป็น ลายเส้นสไตล์ของหนูเองก็คือทุกตัวละครที่อยู่ในชิ้นงานนะคะ ก็จะมี แววตาที่ กำลังจดจ้องมาที่ผู้ชม สื่อถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในแบบว่าทุกๆชิ้นงาน มีบางสิ่งซ่อนอยู่เสมอค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับผม
เป็นสีไม้ค่ะ เป็น สีไม้บนแคนวาส
เราไม่ค่อยเห็นสีไม้บนแคนวาสเราเห็นแต่ไม่เด็กๆเราจะวาดสีไม้บนกระดาษอย่างเดียวใช่ไหมพอมาทำสีไม้บนแคนวาสเนี่ย มันแตกต่างอย่างไรบ้าง มันฝืดมันหนืดกว่าไหมหรืออะไรยังไง
เรื่องของเทคนิครู้สึกว่าสีไม้บนเฟรมอาจจะมีความ ขรุขระกว่าค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรียกว่าได้เป็นเสน่ห์ของหนูเลยแบบว่า
อืม
รู้สึกว่าเวลาเราลงสีไม้บนกระดาษมันก็จะมี texture เป็นความเรียบ
ลื่นอ่า
ใช่เป็นความลื่นเป็นความเรียบ แต่ว่าพอเราได้มีโอกาสแบบทดลองใช้เทคนิคนี้อะค่ะ มันรู้สึกว่ามันมีความขรุขระ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวผิวอะค่ะ มันจะมี texture
อืมมันจะมี texture มากขึ้น
มากขึ้น ใช่ค่ะ มันมีความด้วยความที่คอนเซปต์หนูอยากให้มันมีความเป็นความหยดย้อย มีความแบบว่าเป็นพื้นผิวที่ไม่เหมือนกับตัวละครคนทั่วไปอะค่ะ ก็เลยจะเสริม พวก ส่วนของ texture ขรุขระหรือว่า
อืม
ความแบบว่าไม่สม่ำเสมอของพื้นผิวไป ซึ่งแบบหนูคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของตัวงาน
มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึงแล้วน้ำหนัก volume ที่มันหนักมันเบาเนี่ยศิลปินทำยังไงอ่ะเพราะว่ามันมีแบบจางมีหนักมีน้ำหนักใช่ไหมครับในรูปภาพอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าแบบว่าเมื่อก่อนหนูทำสีไม้ตั้งแต่ยังเด็กอะค่ะ แล้วพอเรามาลองบนเฟรมปุ๊บเรารู้สึกว่า เหมือนเรากะเอาว่าเอ้ยตัวพื้นผิวมันควรจะประมาณนี้ความเข้มอ่อนประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำหนัก เรา กะแบบจังหวะจะคนในการแบบว่า
อ๋อเราทำได้ในลง
ลงสีเส้นลงไปอะไร
แล้วเวลาลงยังไงฮะใช้วิธี ฝนทวนไปทวนมาซ้ายขวาอย่างนี้หรือว่ามีเทคนิคพิเศษไหมเวลาลง
ฝนปกติเลยค่ะแต่ว่าเราจะมีการแบบคำนวณก่อนว่าเอ้ยตรงนี้เราอยากแบบว่าได้
ฝนปกติ
texture ประมาณนี้ผิวเราอยากได้ประมาณไหนกรอบหน้าประมาณไหนด้วยอะไรเงี้ยหนูเป็นช่างแต่งหน้าด้วยค่ะก็เลยแบบว่า
อ๋อก็เน้นใบหน้าเป็นพิเศษ
เรา ใช่เราจะเน้นใบหน้าเราจะแบบว่าเฮ้ยตรงไหนเป็นส่วนสำคัญโดยเฉพาะส่วนของตาค่ะแบบตาใน
อืมส่วนตาจะเน้นมากตาจมูกปากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือจะให้อารมณ์ของภาพมันสื่อออกมาจาก
ดู
ใบหน้าดวงตา
ใช่
ทั้งคนและสัตว์เลย
เราเชื่อมาเสมอว่า ทุกสายตามันมีอะไรซ่อนอยู่เสมอค่ะแบบว่า
อืม มันบอกความรู้สึกได้
ใช่ค่ะเราก็เลยจะแบบว่าเหมือนหนูจะกดสีไม้ลงไปบนช่วงตาเยอะกว่าตรงอื่นแบบว่าอยากให้คนได้แบบมองแล้วเหมือนแบบกำลังมีอะไร
แล้ว ร่างก่อนไหมครับสเก็ตก่อนไหมปกติ
ซะส่วนใหญ่บางชิ้นงานก็จะอาจจะมีร่างบ้างค่ะแต่ว่าพอเป็นงานเซตหลังๆเรา ก็จะเหมือนคิดไว้ในหัวว่าเราอยากสื่อสารอะไรกับผู้ชมอะค่ะทีนี้หนูก็ลงสดเลยบนงาน
อืม ลงสุดเลย
ก็คือสมมติว่าอย่างชิ้นนี้หนูก็จะเริ่มวาดจากหน้าเลยค่ะแบบว่าไม่มีการร่างทั้งหมดก่อนก็คือจะเป็น
อ่า
เริ่มหน้าก่อน
อืมเราขึ้นใบหน้าได้เลยอ่า
แล้วก็เราก็ ใช่ค่ะเก็บน้ำหนักไปเรื่อยๆจนแบบว่า ใส่ไปเรื่อยๆจนมันขึ้นมาเป็นงาน
อ๋อแล้วก็ ในแต่ละรูปเนี่ยครับก็จะมีรูปคนกับสัตว์รวมกันถ่ายทอดผ่านดวงตาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทำไมต้องเอาสัตว์มารวมด้วยลองเล่าให้ฟังนิดนึง
คืออย่างแรกเลยหนูอะเรียนไทยประเพณีมาก่อนค่ะแล้วไทยประเพณีมันจะมีความแบบว่า
ครับผม
มาราธอนออนแอน <laughs> เขาจะมีความแบบสัดส่วนร่างกายเขาสวยแล้วทีนี้หนูเคยแข่งมาแล้วเรามีโอกาสได้วาดสัตว์แบบวาด
อืม อืม
หมาบ้านวาดควายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสรีระของเขาสวยมากๆค่ะพอขึ้นมหาลัยก็เลยมีความแบบว่า อยากจะเชื่อมโยงตรงนี้แบบว่าอยากเอาคนกับสัตว์อะค่ะมาเสนอผ่านรูปแบบของผลงานอยากให้ทุกคนเห็นถึงแบบว่าสรีระรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่มันแบบ
อืม
สวยงามแล้วก็มีความเฉพาะตัวค่ะ
ก็คือเน้นกายวิภาคของคนกับสัตว์ด้วยใช่ไหม
ใช่
body ที่มันดูสวยงามดูแข็งแรงดูเป็นกล้ามเนื้ออะไรลักษณะอย่างนี้ได้เดี๋ยวอันนี้ชื่อเซฟใช่ไหมครับอันนี้ความหมายคือ
ใช่ค่ะ เซฟอันนี้เป็นชิ้นงานที่หนูบ่งบอกถึงแกะน้อยภายในใจค่ะ
แกะน้อยที่อยู่ในใจนะครับ
ใช่ค่ะเรา มนุษย์เราแบบว่า
มีความอ่อนโยน
ปกติแล้วที่มีความแข็งกระด้างอยู่ภายนอกค่ะอันนี้จะเป็นหมาป่าที่เราแบบอยู่ข้างหลังใช่ค่ะ
อืม อ๋ออันนี้คือภายนอกอ่า
ตัวอันนี้หนูไม่ได้สื่อว่าเป็นตัวหนูโดยเฉพาะแต่ว่า จะเป็น ผู้ชมที่มองมาที่งานอะค่ะ
ครับผม
ให้แทนสิ่งนี้เป็นตัวเองเลยก็ได้ค่ะว่าจริงๆทุกๆคนก็จะมีเกราะป้องกันอยู่ภายนอก
อืม
เสมอค่ะทุกคนจะมีความรู้สึกแข็งแกร่งมีความโกรธมีความอะไรใดๆก็ตามแต่สุดท้ายทั้งหมดนั้นเพื่อปกป้องแบบแกะน้อยในใจตัวเล็กๆตัวนี้ค่ะแบบว่าในใจเราก็จะมีความเป็นเด็กเราจะมีความอ่อนโยนมีความเป็นแกะน้อยอยู่ในใจเสมอซึ่ง
อืม ได้ครับ
เราก็จะปกป้องแกะน้อยในใจของเรา
สวยเนาะได้เดี๋ยวพอไปดูรูปต่อไปเอาครับเริ่มไปไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นรูปยืนเนาะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นแนวตั้งรูปยืน แล้วก็เห็น body คนเห็นอะไรอันนี้เป็นรอบลองเล่าเลยครับ
ชิ้นนี้เป็นชื่อผลงานว่า Don't Cry ค่ะซึ่งผลงานชิ้นนี้จะเป็นผลงานที่ร่วมกับทีสิทธิ์ด้วยค่ะซึ่งหนูทำเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
สัตว์ทดลองค่ะ ซึ่งหนูก็จะเอาตัวคนมาผสมกับ ความเป็นสัตว์ ที่เราเลือกมาในงานชิ้นนั้นค่ะอย่างชิ้นนี้จะเป็นกวาง
อืม อ๋อก็คือมีเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่ง
อ่า
อันนี้จะสื่อเหมือนประมาณว่า ชื่อตัวคอลเลกชันนี้เลยคือความงดงามอย่างไม่แท้จริงค่ะหนูจะสื่อให้เห็นถึงสรีระอันสวยงามให้เห็นท่าทางให้เห็นรูปร่างเนื้อของภายนอกค่ะให้เห็นความงดงาม
อืม
ภายนอกและ สื่อไปถึงภายในที่จริงๆแล้วแม้ทุกคนจะมองว่าแบบภายนอกเอ้ยท่าเขาสวยรูปร่างสวยแต่ว่าจริงๆแล้วภายในมันมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ผ่านคอนเซปต์ก็คือเป็นสัตว์ทดลองแบบเราอาจจะเอากวางมาแบบทดลองบางสิ่งหรือแบบว่า
อืมอันนี้ขาก็เป็นสัตว์ใช่ไหมแต่ข้างบนยังเป็นคนอยู่
ใช่ ใช่ค่ะแบบว่า
ตัวแขนก็เป็นเหมือนขาสัตว์อ๋อ
ใช่แบบบางครั้งเราเอาสิ่งมีชีวิตมาใช้งานนะคะเราก็เลยอยากสื่อเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วก็รวมถึงแบบหนูชอบสรีระสัตว์ด้วยแล้วเรารู้สึกว่ากวางนี่เป็นสัตว์ที่สรีระสวยมากๆทั้งเขาเขารูปขาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยสื่อมาเป็นงานนี้เป็น
อืม
Don't Cry ค่ะเป็นเหมือนแม่ที่กำลังปกป้องลูก
สวยนะครับแล้วก็ เลือกใช้สีปิดเลือกใช้สีที่ค่อนข้างน้อย น้อยสีจงใจฮะ
จงใจ จงใจค่ะคือแบบ
เกือบจะเป็น monotone แต่มันไม่ใช่แต่มันมีเขียวด้วยใช่ไหมมันมีน้ำเงินเขียวก็คือแต่ว่าโทนสีมันน้อยอ่ะอ่า
ด้วยความหนูเรียนไทยประเพณีไทยเอกลงมาด้วยแล้วเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากสื่อสารในมุมมองของ แบบว่าสีโทนเดียวดูในครั้งแรกที่หนูทดลองค่ะเพราะว่า มันเพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นานแล้วเราก็กำลังแบบทดลองสีอยู่ในช่วงแรกๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราใส่สีจำนวนน้อยแต่ว่าอยากแบบเพิ่มให้มันมีความ
อืม
impact ทางด้านการลงน้ำหนักหรือว่าให้เขาแบบมองสรีระมากกว่า
อื
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นงานแบบเซตแรกๆเลย
ม ได้แล้วก็มันเป็นลักษณะของสีไม้ด้วยที่มันเบาบางมันก็เลยทำให้มีเสน่ห์ตรงนี้เนาะแต่มันสวยมีเสน่ห์ครับ ได้ได้อ่ะมาดูอันนี้บ้าง
ค่ะชิ้นต่อไป
อันนี้ ชื่อยาวเลย อันนี้เป็นผู้หญิงแล้วเนาะ
เป็น ชิ้นนี้เป็น
ผู้หญิงผู้ชายไม่บอก
ไม่บอกค่ะคือว่าผลงานของหนูจะเป็น
โอเคครับ
เราอยากให้ทุกคน เขาเรียกอะไรสื่อถึงตัวเองมากกว่าเราก็เลยต่อให้จะมีหน้าอกหรือว่าจะมีแบบ
อืม อืม
อะไรก็ตามเราก็จะแบบไม่ได้ระบุว่าจริงๆแล้วเขาคือเพศอะไรเพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบว่ามองมันแค่เป็นแบบสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้าผู้ชายมายืนดูก็ขอให้เป็นผู้ชายถ้าผู้หญิงมายืนดูก็ขอเป็นผู้หญิงได้ครับสวยอันนี้คอนเซ็ปต์ดีมี
ใช่ นี่ค่ะชิ้นนี้จะเป็นเกี่ยวกับความฟุ้งซ่านภายในจิตใจค่ะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นงูเป็น
งูตัวใหญ่โอเคครับ
ใช่ค่ะเป็นงูตัวใหญ่ที่
ที่รัดอยู่พันอยู่
ใช่ค่ะเป็นแบบเป็นงูที่โอบอุ้มหนูแทนงูเป็นความเชื่องช้าความสงบอะค่ะส่วนกระต่ายนี่เขาจะมีความแบบว่า
ว่องไว
กระฉับกระเฉงว่องไวอะไรเงี้ยเราเลยแทนมันเป็นความฟุ้งซ่านที่อยู่ภายในหัวค่ะแบบว่าครั้งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย
อ๋อมีกระต่าย
ตลอดเวลามันคือกระต่ายที่กำลังแบบวิ่ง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 วนอยู่ในหัวเรามีนกมีแบบกระต่ายอะไรเงี้ยวิ่งอยู่จนกระทั่ง สุดท้ายแล้วมันก็จะจบลงด้วยงูที่แบบว่าคอยมาโอบอุ้มมันคือเหมือนสติที่กำลังแบบว่า
อ๋อ
เชื่องช้าแบบยอมใจเราเอาไว้ท่ามกลางแบบว่าความวุ่นวายอะค่ะ
แล้วก็เน้นดวงตานะทุกตัวมีดวงตาที่มีอะไรอยู่ข้างในหมดเลย
ใช่ทุกตัวมีดวงตา
ตั้งแต่งูยันกระต่ายแล้วก็คน ตาคนสวยมาก เลือกสีสวยจังเลยดูคนเป็นสีหนึ่งนะแล้วก็วางอยู่บนคือไม่จำเป็นต้องสีฉูดฉาดมากแต่ดูมันได้อารมณ์อ่ะ
โอ้ชอบความรู้สึกที่มัน สบายตาอีกอย่างหนึ่งก็คือในผลงานทุกๆชิ้นของหนูอะค่ะหนูอยากให้มันมีความรู้สึกถึง ความแข็งแกร่งที่อ่อนโยนนะคะ
แข็งแกร่งที่อ่อนโยน
คือ เวลาเรานั่งเวลาเรานอนเราจะรู้สึกว่าแบบมันไหลมันสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอยากสื่อให้มันมีกล้ามเนื้อมีอะไรเงี้ยที่ทำให้รู้สึกว่าแข็งแกร่งแบบ
ก็คืออันเนี้ยอ่อนโยนแต่ว่ามันแข็งแกร่งด้วยเป็นสรีระกล้ามเนื้อในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับสวยสวยสวยนะครับแล้วก็
ใช่
เลือกใช้สีได้ดีมาก
มันจะเป็นความสบายที่มีพลังเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไป
ได้ครับผม อันนี้ก็สวยเหมือนกันอันนี้เป็นอะไรมีช้าง
ใช่ค่ะอันนี้จะเกี่ยวกับธรรมชาติเลยค่ะหนูเลือกใช้สีโทนสีน้ำตาลเป็น feel earth tone นิดนึง
ครับผม ครับ
อันนี้ชื่อฮิลค่ะจะเป็นความแบบว่าธรรมชาติบำบัด เราให้ช้างเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะเราแทนช้างเป็น ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดเราก็เป็นแบบคนที่กำลังแบบ นั่งอยู่เฉยๆแบบว่าท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางแบบหมู่ช้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อมีช้างหลายตัวมีข้างบนก็มีใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละตัวก็อย่างที่บอกก็คือมีกล้ามมัด
ใช่
แล้วก็มีดวงตาที่นั่นปกติเนี่ยก่อนหน้าเนี่ย
ใช่
ตั้งแต่สมัยเรียนเลยศิลปินเคยใช้เทคนิคอื่นมาก่อนไหมก่อนที่จะเป็นสีไม้หรือว่าใช้สีไม้มาตลอด
ใช่ค่ะหนูเคยใช้สีอะคริลิกจะมีผลงานอยู่ทางด้านนี้
อ่าอ่า อ่าอันโน้นสวย็
ก เคยใช้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรายัง ไม่ถนัดพอแล้วก็ด้วยตอนสมัยเรียนเรามีปัญหาทางบ้านด้วยเราก็เลยแบบว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงจนมุม <laughs> มากกว่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่มีสีเราไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
เราเลยรู้สึกว่า งานเราต้องเสร็จงานศิลปะเราต้องมีเพราะฉะนั้นแบบว่า ในเมื่อมันเป็นผลงานทีสิทธิ์หรือว่ามันเป็นผลงานที่ต้องส่งอะค่ะ
ต้องจบต้องส่ง
เลยคิดว่า เฮ้ยอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเราสามารถนำมาทำเป็นศิลปะได้บ้างเพราะว่าศิลปะมันมีอยู่ในทุกๆที่อะค่ะ
อืม อืม อืม
เราสามารถแบบว่าใช้ตรงนี้เอามาประยุกต์ ในการแบบทำผลงานชิ้นหนึ่งได้เราก็เลยกลายว่าเราเริ่ม สานเส้นเราเริ่มแบบว่าสร้างสีไม้ขึ้นมาเราสานเส้นแล้วเราก็ส่งปรากฏว่าอาจารย์เขารู้สึก
อืม
สนใจในเทคนิคนี้เขาก็เลยแบบสนับสนุนต่อมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าพาต่อมาเรื่อยๆให้หนูลองแบบว่า
ใช่
ทำมากขึ้นทำในเทคนิคอื่นๆ
ได้ได้ครับ